ห้าสิบกว่า ให้มัน
ตอนนี้เรากำลังบันทึกบรรยากาศที่มาเยี่ยมลุงสุขนะครับ
ไม่เมื่อก่อน เมื่อก่อนเท่าไหร่
เจ็ดสิบแปดสิบก็
ที่บ่อพระ วันนี้ได้ หลังที่มางานบวชลูกสมใจก็ถือถือโอกาสที่จะมาเยี่ยมลุงสุขที่บ่อพระลุงสุขแล้วก็พระเสานะครับ ครับตอนนี้ก็จะจะถ่ายบันทึกภาพเอาไว้ เพื่อไว้ดูย้อนหลัง คิดถึงแกเมื่อไหร่ก็จะได้เปิดดู <laughs> เปิดได้เปิดได้
หนูชอบจังเลยอ่ะสวย
โอ้คนนี้สวยอีกแล้วเออ ใส่เสื้อไปแล้ว
สวยเนอะลุง
เจอยายเจอยายฤทธิ์ไหม
เจอจ้ะตอนงาน
ใครสวยกว่าใคร
ป้าสวยกว่า แต่ไม่แก่เหมือนกัน แต่ป้าสาวสวยกว่า ป้าสาวหน้าเขาสวย
อืมโอ้เขาสาวๆก็สวย
แต่ป้าเล็กก็สวยแต่ป้าสาวสวยกว่า
อืม อืม
<laughs> นี่นี่นี่หนูพูดเป็นกลางนะ ลุงว่าไหมล่ะ
อืม ก็ต้องว่ากัน
<laughs> แต่จริงๆป้าเล็กเขาก็ไม่แก่
มันจะแก่เป็นที่ไหนเจ้านะ
แต่ว่า อ่าแต่ป้าสาวเขาสวยกว่า หน้าหน้าสวยกว่า แต่ป้าเล็กเขาก็ไม่แก่
สวย ให้เดินทางนี้ป่ะ เราไปเดินหลังคนนี้
หนูอยากเห็นรูปสาวๆจังเลย
ไม่ได้ถ่ายเลยนะ
โล
เกิดเป็นชีวิตมามีแต่รูปบัตร
มันมีรูปอันใหญ่
มีแต่รูปบัตร
หนูชอบจมูกอะจมูกสวยนะไปทำที่เขาทำจมูกเลย
เกิดเป็นคนมา แม้คนจนเนี่ยมาแล้วไม่เคยไปเข้าสังคมที่ไหนก็ไม่ได้ไปแล้วอายเขา
กล้องตัวแดงที่ไหนไม่เอ๋
แล้วก็
เออดอกไม้ติดไหมจมูกอะ
ไม่ใช่กล้องตัวแดงมาด้วยไหนเอ๋
ติดใช่ไหม
กล้องตัวแดงไม่ใช่พี่เอามาด้วยไหนไว้ที่ไหน
อยู่อยู่ในกล้องในกระเป๋ากล้องตัวใหญ่
เอ๋เอามาใส่เหรอ
พ่อใส่เองอ่ะ
ใส่เมื่อไหร่นะ
เอ้า ใส่ตอนพระเทศนะ
อ๋อตอนแรกเอาเอาออกมาลืมไป
พวกครูมาติดเราไม่คุยกันเลยอายเราจน
ทีแรกมันอยู่ในกระเป๋าตรงโน้น
จนไม่คุยกัน อายเขา
จะถ่ายจะถ่ายภาพนิ่งไว้หน่อย
อ่ะถ่ายสองตายาย
ถ่ายเอด้วยนะเอด้วยเอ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 มาถ่ายให้พี่ถ่ายกันด้วย
ร้าน
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
ถ่ายกันถ่าย
อืม
เดี๋ยวถ่ายนี้ก่อน
อืมแล้วเป็นไรล่ะนะ
ถ่ายกันดีกว่า
เป็นไร ฮะ เป็นไรแล้วมันทำไมไม่อยู่ ฮะ อืม น้ำก็อาบแล้ว มันเป็นไรล่ะ
สว่าง มันสว่างแรงอย่างนั้น ไฟโออะไรเนี่ย จำไม่ได้ตั้งค่าโออะไรไว้ทำไมสว่างสว่าง ขาวโจ๊ะเลย เอ๊ะถ่ายให้หน่อยดิ ไหนดี
โอเคเอาไว้ดู นานๆคนไกลใช่ไหม
บอกจะไปไหน
เราอยู่ไกลกัน
ไกล
อยู่ไกลกันเราก็ต้องว่า
ไม่เปลี่ยนเสื้อนะ
เฮ้ย ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนละ
อ่าเห็นขาเปล่า
เอาให้เห็นทั้งตัว
อ่าหนึ่ง
ผมมีเรียบร้อยเรียบร้อยเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รอ
โอ้รอแล้ว หนึ่งสอง
มือไปไปบังแฟลชทำไมถ่ายรูปชอบมือบังแฟลชนี่ไม่ได้ใส่อัพถ่ายใหม่
เอามันก็สวยอยู่นะเอาไปเอาไปนี่เอาครึ่งตัวนะ
เอาเต็มตัวแล้วก็ครึ่งตัวใหม่อีกที
แล้วเอาครึ่งตัวหนึ่งสอง
แล้วครึ่งเอาเมื่อกี้เมื่อกี้ครึ่งตัวฮะ
อันนี้เต็มตัว เอากระติกน้ำออกดีกว่า
ช่างมันเถอะไม่ไรหรอกก็อย่าเอาไม่ต้องถ่ายให้ถึงดิถ่ายไม่ให้ถึงแล้ว
ก็ถึงสิ
ฮะ ทำไมต้องถ่ายก็ถ่ายระยะใกล้ๆเลยอย่าถ่ายไกลมากอย่าถ่ายไกลมากภาพก็ใหญ่ภาพก็เล็กกันสิ
อ่าอ่า
เออขยับกล้องมาได้เนี่ย เต็มตัว เวอร์ไหม ภาพมันเดิมภาพมันเวอร์ไหมขาวธรรมชาติไหมล่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป
ภาพธรรมชาติป่ะล่ะ
สอง อ่ะลองกดดูดิ กดให้ลุงดูหน่อยนะ ตาตาตาเดี๋ยวถ่ายไอ้ตัวเล็กนี่ไว้
อืม
อาตีไว้ตอนโตเนี่ย
เห็นเห็นเลยนะ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
เอออันนี้เนี่ย
อืม
นี่ถ่ายไอ้แก้มยุ้ยนี่
ไอ้ไอ้ตัวไอ้นั้นก็ดูได้เลยนะตัวนั้นอะ
อืม
ตัวที่กำลังถ่ายนั้นก็ดูได้เลย
ก็ถ่ายไอ้แก้มยุ้ยนี่
อืม
อืม
ไปดู ยังไม่พอสามเดือนนะหนู
ดูแก้มเขาดิน่ะโอ้หลับตาหลับตาลืมตาดินะลืมตา
ได้สองเดือน สองเดือนวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
ดูแก้มเขาดิน่ะ
เนี่ยเต็มสองเดือนวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
อ่าหันหน้าหันหน้าตรงนี้ด้วยหันหน้าด้วย อ่า
ดูแก้มเป็นพวงเลย
เก็บไว้
อีกสองเดือนก็อีกสองวันเออสี่สามวัน
ให้ถ่ายรูปไป
อืม
เขาถ่ายทำไมวะ
อ่า
ไอ้ที่โกง
เอามานอนตรงนี้สิถ่าย
อ่า
อายง่วงแล้ว
ง่วงนอนแล้ว
ตื่นนะอาบน้ำไม่ไง คนจะโกงไง
มันจะโกง
น่ะเอามานอนตรงเนี้ยเอาไว้ถ่ายใส่กรอบไว้ให้มัน
คู่คู่นี้ไม่แก่นะ
แต่พี่พี่พี่สาวไม่มีไม่มีไม่มีโรคอะไรประจำตัวใช่ไหมมีไหมโรคประจำตัวมีไหม
ไม่รู้ก็อยู่มาอย่างนี้เนี่ย
ภาพโบก่อน
ไม่มันมีต้องกินยาประจำอยู่ป่ะ
ไม่กิน
ไม่กินเนี่ยอ๋อดีแล้วไม่มีไม่แต่ไม่มีโรคประจำตัว
พอลบ
มีท้องผูก
ซื้อยาขวดละพันสี่สี่สิบห้านะกินเนี่ย
พอลบ
โอ้กินหมดสามสี่ขวดแล้วเนี่ย
จะเอามาถ่ายฮะ
ยาอะไรอ่ะ
งานละมั้ง
ไอ้พนัน
อ๋อ
ยาสมุนไพร
อ้าวถ่ายตัวเล็กหน่อยกำลังนอน
ตรงนี้สิตรงนี้เออ
พอต้องมาถ่ายตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อาจ่ายร้องเลย
เฮ้ย
เหมาะแล้วกำลังรอ
จะกินแฟตจะกินแฟตกันนะ
ไอ้ตูมตาม
อ่า ให้แฟตออกแฟตออกแล้วมัน ตกใจ แล้วอะไรจะมาให้เขาเนี่ยถ่ายไว้ให้เขา
อืมคุย
เออ ใกล้ๆมีภาพ
อืม
ถ่ายครึ่งตัวรูปหล่อ
เต็มเลยอะเต็มจอเลย
เอ๊ะรู้เรื่องเขาเปล่าเนี่ย
ฮะถ่ายไม่มีภาพ
เต็มจอเลย
อืม หลานเขา หลานเหลน
แล้วว่าไอ้เอ่อพี่แดงไอ้แดงมันอยู่ไกลไกลไม่เยอะ
นะ
พี่แดงอยู่ไกลไม่เยอะ
ไม่ไกลไม่ไกล
อีแดงไม่ได้อยู่หรอกไปเข็นมัน
ไม่อยู่
ไม่ได้อยู่บ้านสักวัน
มีมีลูกกี่คนพี่แดงมีลูกกี่คน
มันเพิ่งไปเมื่อคู่เนี่ย
โตโต ฮะ
เล็กๆคนนึง
แต่พาไอ้คนเล็กมานี่เพิ่งเพิ่งไปเมื่อคู่
อ๋อ คอยังอ่อนคอยังอ่อน
ไปก่อนหน้าจะไม่นานเท่าไหร่
อ๋อ
อีกคนเล็กยังไม่พอขวบเลย
แม่ยายก็อุ้มมานี่ พามา
อีกคนโตได้เจ็ดขวบแล้ว
อะจ๊ะอะจ๊ะอะจ๊ะแก้มเป็นพวงเลย
อืม
อะจ๊ะอะจ๊ะอะจ๊ะ อะจ๊ะ อะจ๊ะใหญ่เลยเออเออเออ
แดงเคยเจอกันแล้วไม่รู้
เจอ
เออ
ครับ
เออ เออ
ก็
งานบวช ไม่ได้บวชแดงก็ไป
อ๋อได้เจอกันได้เจอกันได้เจอกันได้คุยกันบ้าง
เออ
อืม
เออเขาเลือกทหารเมื่อไหร่นะที่ว่าจวบจวบจะมา
คัดเลือกใคร
เมษา มันเขานู่นนะ
คัดเลือกใคร
เขาคัดคัดที่นู่นนะเมษา
อ่า
ปะปะคัดเลือกใคร
วันเสาร์
อืม
ลูกที่จวบ
คนไหน
ไอ้
คนโตคนเล็กเขาก็ไม่รู้
คงเมษานะจะจะประมาณที่ก็
คนเล็กไม่ใช่เหรอ
ฮะ
คนเล็ก
คนโตมันมันไปแล้ว
ไม่ลูกกับข้าวมีทุกอย่าง
อ๋อขายกับข้าว
มีทุกอย่าง
มันเรียนมันดูยังกับเด็กๆเลย สี่สิบกว่าแล้วเนี่ย
จ้ะ
ยังนึกนะนึกภาพ ถึงแล้ว
มีคุย คุย คุยเลย
ลูกสาวทำงานอะไรนะ ยังไม่ได้ถาม
ทำ
ทำเนี่ย
เป็นมันมันมันไม่ใช่เป็นงานประจำเป็นงานจ็อบ ไป เป็นอาจารย์พิเศษบ้าง แล้วก็รับจ้างทำวิทยานุพนธ์ แล้วก็รับทำไอ้งานวิจัยพวกเนี้ย
โอ้อย่างนั้นแหละมันดีแล้ว
ก็มาจ็อบจ็อบจ็อบมาทำเงี้ยแต่ก็ได้เดือนสามหมื่นสี่หมื่นก็มีได้อะไรเงี้ย
ฮะ อ้าวอย่างนั้นแหละมันดีอยู่แล้วไม่ต้องอยู่
แต่มันไม่ได้มันไม่ได้ไปทำอยู่มันทำงานมาทำที่บ้านนะ
อืม
อาทิตย์นึงก็ไปวันหนึ่งสองวันไปรับเอามาทำที่บ้าน
เออสบายเออสบาย
แล้วก็ส่งเขา แต่อาทิตย์บางทีก็ไปสองวันสามวันบางอาทิตย์ก็ไปวันเดียวคนเดียว
มีคนเดียว น่าจะมีผู้ชายสักคน
ไม่งี้มันตายไป มันตาย ทิ้งไว้ไม่ใช่คนเดี๋ยวจะต่อหาได้จวบ
อ่ะพี่ไงนะพี่
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วจะจวบ
กำลังต่อยมวยเลยกำลังต่อยมวยเลย
กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เพิ่งได้สองเดือนวันที่สิบ
สองเดือนกับอีก
โอ้สองเดือนตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
เอ็ดตอนเนี้ย โอ้ย หกโลแล้ววะ
ตัวเร็ว
ดูแก้มมันดิ
อืม
เอ้เมื่อก่อนบ้านไม่ได้อยู่ตรงนี้นะผมว่าอยู่แถวๆโน้นใช่ไหมเข้าไปลึกหน่อยใช่ไหม
อยู่นี่แหละหรือออก
ตรงเก่าเลยเนี่ยบ้านตรงนี้ตรงเก่าเนี่ยเหรอ
ก็ปลูกตรงนี้แหละ
ผมก็ฮัลโหลจวบ ฮัลโหลฮัลโหลจวบ เอ่อจะคุยกับใครสักคนหนึ่งไหม ลองลองจำลองฟังนี่จะจำเสียงได้ลองคุยหน่อยจะจำเสียงได้ไหม ฮัลโหล
เพื่อ เปียกมานั่งอยู่ที่บ้านเนี่ย เออ จำเสียงพ่อได้ไหมแล้ว
ได้ครับ
เออเห็นว่า จวบเห็นว่าเห็นว่าจะมาที่เอ่อว่าจะมาอะไรที่ร้านสักใช่ไหมมาช่วงช่วงเดือนอะไรนะ
ส่งเดือนไหน
เดี๋ยวที่ที่ว่าจะมาคัดเลือกทหารนะนะ อ๋อสี่เมษายนใช่ไหม ไอ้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 คนเล็กมันคัดเลือกทหารแล้วมันแล้วไอ้คนเล็กไอ้คนโตเนี่ยคนเล็กไม่ใช่เหรอ
เล็กเล็ก
เออ
สิบสองแสดงงานจริงอ่ะ
อ๋อ
อ๋อสิบสองมางานบวช
ฮะ โอเค อ๋อไอ้ไอ้คนเล็กอายุมันจะครบมันครบยี่สิบแล้วทีเนี้ยตอนเนี้ย ก็มันคัดเลือกทหารมันยี่สิบเอ็ดไม่ใช่เหรอคัดเลือกทหารนะ ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดกันแน่วะคัดเลือกทหารยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบใช่ไหม ยี่สิบยี่ยี่ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดมันไม่ใช่เหรอ
ยี่สิบบริบูรณ์
เออ แล้ว อ๋อ เห็นว่าถ้าหากว่าไม่ถูกทหารก็จะบวชใช่ไหม อืม ไม่ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ที่นครพนมแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นาว่านะ จวบจะคุยจะคุยอะไรกับพ่อก็คุยได้เลยนะตอนนี้ตอนนี้เปิดโฟนอยู่แกได้ยินอยู่ขณะที่พูดอยู่เนี่ย แต่ว่าได้ยินนะฟังมาที่พูดมาได้ยินชัดเพราะว่าเราเปิดโฟนสัญญาณมันจะไม่ค่อยมีไปทางโน้นเราเปิดโฟนอยู่ มันมันที่จริงแล้วเอ่อพอเราเปิดโฟนทางโน้นมันจะเบามา นี่จะนี่ถ้าพูดอย่างนี้จะได้จะได้ได้ยินกันทางหลายหลายคนไง เออมาถือโอกาสมาเยี่ยมกันนะเมื่อกี้ไปงานไอ้บวชลูกไอ้สมใจลูกอาส่งอ่ะ เออตอนที่นายโทรมากำลังอยู่ในโบสถ์เลย แล้วก็ดิใช่ ก็ พอช่วงช่วงที่นายโทรมาเรากำลังกำลังอยู่ในโบสถ์ นี่ อันนี้พอช่วงนั้นมันมันเขาเขาบวชเขาบวชตอนช่วงบ่ายแล้วก็กินเลี้ยงตอนเย็น อ่าช่วงช่วงแล้วว่างก็เลยหาโอกาสถือโอกาสมามามาเยี่ยมลุงสุขด้วยครับ
เบิร์ดได้ห้าปลามาแล้วเดี๋ยวนี้
อืม เอาคุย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 อะไรกับพ่อได้นะอ่ะคุยได้เลย
ด้วย เช้าไปดูที่เพิ่นวิทย์ป่าขายวานนี่ บ้านเพิ่นวิทย์ป่า
อะไร มันก็อย่างนั้นแหละมันอายุมากมันก็ทรงๆอยู่อย่างนั้นแหละ กินยากินยาประจำทุกวัน อ่าก็ มันจะว่าดีขึ้นก็ไม่เชิง จะว่าแย่ลงก็ไม่ใช่ เนี่ยต้องกินยาประจำทุกวัน อ่าบางบางครั้งก็นอนหลับดีบางครั้งก็นอนไม่หลับ
ในสมัยนี้ อยู่ที่ไหนก็คุยกันได้สมัยนี้มันดีจริงๆถ้ายังเมื่อก่อนรู้
เป็นบางครั้ง อ่า
คุยจะไปทางไหนก็ได้
สมัยก่อนนะป้าเวลาจะมีงานบวชทีเนาะ
โอ้เดินเที่ยวเดินไปบอกก็ทั่วไปเลยนะ
ขับรถไปบอก อุ้ย
อู้เดี๋ยวเนี้ย
กว่าจะบอกเสร็จนะบางทีเป็นเดือน
เนี่ยที่เนาะเนี่ยเขาโทรไปหาน้องเขาอยู่ต่างประเทศมันโทรกันถึงเดี๋ยวนี้ไปได้จ้อยเสียงจ้อยเลย
ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลอะไรหรอกเพราะว่า มันเป็นเป็นธรรมชาติของคน
เวลาจะบวชพระทีโอ้โห
เอ่อถึงเรื่อง อายุอายุมากขึ้นมันก็
มัน มันจะบวชลูกมัน
มัน
น้องชายมันก็ส่งเงินมาทำบุญก็ส่งไอออนไลน์ไปเลยเนี่ยเราไม่เคยเขามันก็ส่งออนไลน์วันเนี้ยถึงเลยเนี่ย
มันก็ เอ่อ เอ่อเป็นธรรมชาติไม่ไม่เป็นไร วันนั้นจะตั้ม
เขาไม่เข้าใจ
ตั้มจะมาแวะก็เออก็คุยแล้วให้แกไป ก็คุยรู้เรื่องก็ใช้ได้ เออ
คุยกับเขาไม่ได้ไม่เป็น
เนี่ย
นี่อยู่กับไพ่เนี่ยแวบหน่อยแม่แดงอ่ะ
ทำ เอองาน
มันเก่งคนนั้นอ่ะ
งานกิจงานกิจมาป่ะเรา
ออนไลน์อะไรส่งอะไรมันเปิดใบอะไรต่ออะไร
งานกิจวันที่สิบสองอะไรอ่ะ
ใครโอนเงินมาก็ต้องไปใช้บัตรของมันมันก็ไปกดมาให้
สองเดือนหน้า เออ
เราไม่เป็นไอ้แดงยังพูดไม่ได้เลย
เออเออ ก็ก็ไม่เป็นไร เออก็ ก็ ถึงวันวันบวช จะไปไหวก็ไปถ้าไปไม่ไหวก็ไม่ไป